ใจร้ายเป็นผี ใจดีเป็นคน ใจกังวลคือคนเป็นบ้า คันเราเดินทางย่างไปสุดบ่สุด เอ่อ เดินทางบ่สุดเส้น มาถอยหลังเขาก็ว่าหัวเอาตั่ว ย่างไปไปตายหน้าพู้น เขาจั่งญ้องว่าเก่งว่าหาญว่าดีซั้นตั่ว บางอย่างอยู่ในโลกสงสารนี่เนาะ อ่า วัฏฏะสงสาร วัฏฏะแปลว่าวนไปวนมาวนมาวนไป บางสิ่งบางอย่างอยู่ในโลกนี้ก็ง่ายง่ายเอามาได้ง่าย บางสิ่งบางอย่างก็ยาก เป็น เป็นปกติธรรมดาดอก บางอย่างมองดูก็ง่ายง่าย ทำอิหยังก็ง่ายง่าย อ่า แล้วก็เฮ็ดไปก็มีความสุข แล้วก็สำคัญเด้อ เราอย่าไปโทษ อย่าไปโทษอดีตที่มันผ่านมาแล้ว ที่ทำให้เราเคยผิดหวัง หรือว่าท้อแท้ เจ็บปวด เจ็บช้ำมานั่น อ่า ก็ปล่อยมันไป บางทีบางเทื่อต้องขอบคุณมันอีกซ้ำเดะ อ่า ในอดีตที่ผ่านมาบัดถ้าความเจ็บช้ำ ความเจ็บปวด ความบ่พอใจ ความเสียใจ ความคับแค้นใจนี่ บางเที่ย อ่า เราก็เอามาเป็นสติปัญญาของเราเนาะ ผิดเป็นครู รู้เป็นปัญญา เพิ่นก็ยังว่าอยู่ บางเที่ยบางครั้งเราก็ต้องขอบคุณมันอีกซ้ำเดะ เรื่องอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นมาว่าซั่นเถาะ ทำให้เรามีชีวิตแข็งแกร่งขึ้นมาในวันนี้ อ่า มื้อนี้ถึงแม้นว่าเราสิเมื่อยสิล้าแค่ใดส่ำใด แต่สุดท้ายเราก็ต้องต่อสู้ไปอยู่ดีๆ อยู่ในโลกนี้ว่าซั่นเถาะ ถอยบ่ได้เดะ ถอยหลังบ่ได้ ถอยหลังให้เขาซา มันไป ไปตายหน้าพุ้น เขาจั่งญ้องว่าหาญน่ะเด้ เพิ่นก็ยังว่า สัจธรรมความบ่เที่ยงของอยู่ในโลกนี้ สัจธรรมว่าซั่นเถาะ บ่จากช้าก็บ่จากเช้าก็จากเย็น บ่จากเป็นก็จากตาย สำคัญเลยเลยล่ะว่าซั่นเถาะ เราพิจารณาอยู่ตลอดเวลาเด้ อ่อนไหวได้แต่ว่าอย่าอ่อนแอ ผิดหวังได้แต่อย่าท้อแท้ ล้มได้แต่ต้องฟ้าวแล่นลุกขึ้น สู้กับสติปัญญา สู้กับอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ใช้สติปัญญาสู้กับมันเด้อ มื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจ อย่าท้ออย่าแท้เด้อ